ฮัลโหลสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ใช่พี่ชองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เออชื่อหนูหนึ่งค่ะ
หนูหนึ่งอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ33ค่ะ
วันนี้หนูหนึ่งอยากปรึกษาเรื่องอะไรครับ
มันเป็นเรื่องของทางครอบครัวแฟนอะค่ะเขาก็จะแบบว่าเหมือนกับดูถูกเราตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะถามว่าแบบเธอมาคบกับลูกชายฉันบ้านเธอมีรถไหมมีบ้านขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะหนูก็ไม่พูดหนูก็อยู่มาประมาณ4
อืม
ปีอะค่ะ
อืม
คือแฟนหนูเขาจะบอกว่าเธอไม่เป็นไรนะอดทนไปก่อนนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวถ้าเกิดเราทำงานแล้วเราจะออกไปอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่เขาก็ไม่ทำอะค่ะคือเขาก็แบบอยู่ที่บ้านของแม่แบบนั้นอะ
ก็คือใช้เงินพ่อแม่
ใช่ค่ะใช่
แล้วทุกวันนี้เราก็ใช้เงินของเขา
หนูออกมาอยู่บ้านตัวเอง
ที่เขาเอามาจากพ่อแม่อย่างนี้เหรอ
ตอนที่หนูคบกับเขาปีนึงหนูท้องพอดีก็เลยไม่ได้ไปทำงานทีนี้หนูก็เลยบอกว่าหนูอึดอัดตรงที่ว่าคือหนูทำดีแล้วเขาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะทีนี้ก็เลยขอมาอยู่บ้านตัวเอง
อืม อืมอืม
คือปีนี้มันเดินทางมาถึงปีที่4แล้วใช่ไหมคะทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมค่ะพี่จนลูกตอนนี้2 ขวบกว่าๆแล้ว
ครับ
ทีนี้หนูอ่ะก็ไปหาแกทุกอาทิตย์อะค่ะพี่พอไปถึงเนี่ยพ่อเขาบอกว่าทำไมหนูไม่คิดที่จะแบบไปหาทำอะไรบ้างเลยนะคะมาอยู่กับลูกเขามาเกาะลูกเขากินมาทีนี้หนูอะก็เกิดไปเถียงเขากลับอะค่ะคือแบบในใจมันเหมือนแบบว่าเราทนไม่ไหวแล้วคือเราเงียบมาตลอด4 ปีอะไรเงี้ยพี่หนูก็เลยเถียงเขาว่าคือไม่ใช่นะคะคือหนูว่าอยากจะทำแต่หนูไม่มีคนที่จะช่วยดูแลลูกให้แล้วก็คือแฟนอะเขาไม่ทำอะไรเลยคือหนูบอกว่าคุณควรจะว่าลูกชายคุณว่าก็เลยเป็นปัญหาใหญ่เลยเขาก็เลยแบบว่าไล่หนูว่าไม่ต้องมาแล้วอะไรเงี้ยทีนี้แฟนหนูว่าเขาไม่เลือกที่จะยืนข้างหนูเลยเขาบอกว่าถ้าเกิดหนูเถียงพ่อแม่เขาเขาก็ไม่เอาแล้วหนูก็เลยกลับมาอยู่บ้านตัวเองแบบแล้วก็ไม่ไปอีกอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็เพิ่งผ่านมาได้แค่ประมาณ4-5
อืม อืม อืม
วันทีนี้หนูก็ทำใจไม่ได้อะพี่ก็เลยแบบว่าเลยโทรไปหาเขาอะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนแรกเขาบอกว่าติดต่อมาทำไมมันไม่หายสาบสูญไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
หนูควรที่จะตัดปล่อยไปเลยดีไหมหรือว่ายังจะถามเขาว่าให้แบบกลับมาดูแลลูกไหมอะไรเงี้ยค่ะ
พี่รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เขา
<chuckles>
ไม่มีความทะเยอทะยานในชีวิตเลยอะแล้วทุกวันนี้คือเขาก็ไม่ทำงานเหรอ
ไม่ทำค่ะ
แล้วพ่อแม่ก็ปล่อยให้เป็นแบบนั้น
ปล่อยค่ะพี่เขาก็จะบอกว่าฉันมีให้ลูกฉันพร้อมอยู่แล้วไม่ต้องไปทำอะไรก็ได้
โอ้ยเหนื่อยพี่ฟังหนูหนึ่งอยู่เนี่ยพี่เหนื่อยทั้งว่าเฮ้ยทำไมพ่อแม่เขาถึงแบบ
<chuckles> เหนื่อยมาก ค่ะ
spoil ลูกขนาดนี้ทำไมไม่ปล่อยให้ลูกยืนด้วยขาของตัวเองและสองก็คือตัวผู้ชายเนี่ยทำไมถึงไม่มีความทะเยอทะยานเลยทั้งๆที่มีลูกแล้วแล้วตัดสินใจเลิกกับเราแล้วลูกล่ะเขาไม่เป็นห่วงเหรอว่าลูกจะแบบ
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะเป็นยังไงอ่ะ
ไม่ห่วงเลยพี่
เขาไม่มีความรับผิดชอบไม่มีคุณสมบัติความเป็นพ่อเลยนะ
ใช่ค่ะ
และที่พี่เหนื่อยอีกก็คือหนูหนึ่งหนูหนึ่งเธอก็ไม่มีความทะเยอทะยานเหมือนกันนึกออกไหม
ง้อเขา นึกออก
โอเคหนูหนึ่งบอกว่าบ้านไม่มีเงินแล้วหนูหนึ่งก็บอกว่าหนูหนึ่งไม่สามารถทำงานได้เพราะต้องดูแลพ่อแม่ประเด็นก็คือแล้วหนูหนึ่งไม่พยายามหาทางเลยเหรอณวันนี้หนูหนึ่งไม่มีผู้ชายคนนี้ดูแลแล้วอะแล้วถ้าลูกไม่มีกินพ่อแม่ไม่มีกินหนูหนึ่งไม่มีกินอะก็ต้องทำงานหาเงินไหม
<coughs> ค่ะ ต้องทำค่ะ
สุดท้ายแล้วอะชีวิตเราอะเราจะให้วิกฤตมันมาบีบบังคับเราอย่างเดียวเลยเหรอเราต้องเจอวิกฤตก่อนถึงจะคิดเหรอว่าต้องทำงานนึกออกไหมคือพี่รู้สึกว่าเฮ้ยบางทีเราไม่ต้องเอาวิกฤตนำทางก็ได้เราใช้วิสัยทัศน์นำทางก็ได้ว่าแบบเฮ้ยถ้าเราไม่ทำงานเนี่ยเราจะไม่มีเงินนะแล้วเรามีลูกแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วแฟนเราก็เป็นคนที่ไม่ได้ขยันนะหนูหนึ่งต้อง มีความคิดที่ว่าเราต้องพึ่งตัวเองแล้วเพราะตอนนี้เห็นไหมว่าวันที่เรากับแฟนเราเลิกกันน่ะเขาก็ดูไม่ได้สนใจลูกขนาดนั้นนะสมมติวันนี้ต่อให้กลับไปคบกันได้อะแล้วถ้าวันหนึ่งเลิกกันอีกอะพี่ถามหน่อยว่าณวันนั้นหนูหนึ่งจะทำไงถ้าหนูหนึ่งยังคงหวังพึ่งเขาอยู่อะหนูหนึ่งก็ต้องมีความพยายามเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เนาะแล้วถามว่าหนูหนึ่งจะเอายังไงกับเคสนี้ดีพูดตรงๆเลยนะหนูหนึ่งต้องเอาตัวรอดก่อนตอนนี้หนูหนึ่งจะไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยคือหนูหนึ่งไม่ได้วางแผนตรงนี้เอาไว้แต่เงินมันต้องใช้ทุกวันค่าข้าวค่าน้ำค่านมอะไรทุกอย่างมันต้องใช้ตลอดนั้นต้องเอาตัวรอดก่อน
ตัดใจ ค่ะ ใช่ คือทุกวันนี้หนูก็ยังดีที่มีพ่อแม่หนูเอง support นะคะที่ไม่งั้นก็แย่มาก
คือพี่ก็ไม่มั่นใจนะว่าเราจะสามารถเรียกร้องอะไรได้บ้างอะกับคนที่เขามีความรับผิดชอบอะเนาะเขาก็คงจะแบบเราเลิกกันเถอะแต่เดี๋ยวฉันส่งค่าเลี้ยงดูให้เท่านี้เท่านี้เท่านี้นะ
ใช่ใช่ค่ะหนูอยากต้องการอยากจะได้แต่ว่ามันในเมื่อมันไม่มีอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบว่าควรที่จะตัดใจไหม
ทำไงได้อะผู้ชายคนนี้หนูหนึ่งเลือกเองนี่จริงไหมเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่หนูหนึ่งต้องยอมรับครับแล้วก็ต้องออกหางานทำแล้วแหละต่อให้มันจะลำบากมันจะเหนื่อย
ติดตรงที่แค่ว่าหนูอะชอบไปคิดถึงสิ่งแบบบางทีที่เขาทำดีอะไรเงี้ยค่ะอยู่เรื่อยๆเลยมันก็เลยแบบ
พี่จะบอกหนูหนึ่งให้ว่าถ้าวันหนึ่งที่หนูหนึ่งไม่มีข้าวกินลำบากไม่มีเงินใช้หรือว่าลูกป่วยไม่มีเงินรักษาไอ้เรื่องคิดถึงความน่ารักของเขามันจะไม่อยู่ในหัวหนูหนึ่งเลยพี่จะบอกให้ณวันนี้หนูหนึ่งต้องวางแผนเรื่องการเงินดีๆละหนูหนึ่งรีบหางานทำนะแล้วก็พยายามเก็บเงินดูแลลูกให้ดีที่สุดเนาะเพราะว่าลูกเขาก็มีแค่หนูหนึ่งคนเดียวอะที่รักเขาเพราะฉะนั้นหนูหนึ่งก็เลี้ยงดูเขาให้เติบโตมาเป็นคนดีมีคุณภาพเท่าที่หนูหนึ่งจะทำได้เนาะส่วนไอ้เรื่องคนเก่าอะไม่ต้องคิดว่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วแหละหนูหนึ่งเพราะว่าเขาไม่มีคุณสมบัติของความเป็นคนที่มีความรับผิดชอบหรือเป็นพ่อคนได้
ค่ะ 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 ค่ะ
ผมกำลังจะพูดเสร็จพอดีเป็นกำลังใจให้หนูหนึ่งแล้วกันว่าหนูหนึ่งก็ดูแลตัวเองให้ได้หาเงินให้ได้โอเคชีวิตหนูหนึ่งอาจจะลำบากเนาะแต่ว่าชีวิตคนเรามันก็ไม่เหมือนกันหมดแหละครับเราอาจเจอชีวิตที่ลำบากมากลำบากน้อยหรือสบายหน่อยสุดท้ายคือเราทุกคนก็มีปัญหาเป็นของตัวเองและเราก็ต้องแก้ปัญหาของตัวเองอะครับเป็นหน้าที่ของการที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์คนหนึ่งเนาะที่เราก็เกิดมาเจอกับปัญหาต่างๆแล้วเราก็ต้องรับมือกับมันไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงวันที่เรานิ่งหน่องเพราะฉะนั้นก็ต้องลุยครับชีวิตเราไม่สามารถเลือกได้ว่าสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นรอบๆตัวมันจะเป็นยังไงแต่เราสามารถเลือกกำหนดทิศทางเราด้วยตัวมันเองได้ว่าเราจะพาชีวิตเราไปอยู่ในจุดๆไหนเนาะเป็นกำลังใจให้หนูหนึ่งถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะครับอยากจะโทรปรึกษาหน้าไมค์แบบนี้พบกันทุกวันอังคารกับวันพฤหัสนะครับ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม chong charis ครับ